รถสภาพแห้ง ไปยากกูอีก ไปทั้งหนามาคุณไป
ทำไม่ยากไอ้ยากไผ
เมาเราขึ้นรถไฟ ผิด ว่าจะไปกลับบ้านอุดรมาลงอุบล ยากผมอีก ไปสิไปส่งขึ้นรถ สภาพเบิ่งนี่ล่ะเมาเราเบิ่งก็บ่ได้ ผู้ใดเราให้กินมั้งคั่นน่ะ ฮะ
ไม่เหยียบ
เอาพี่น้องอุบลอุดรมาถิ่มกันครับ นั่งรถจากไฟจากสถานีรถไฟบางซื่อตั้งใจจะไปกลับบ้านที่จังหวัดอุดรธานี ตื่นเช้ามาอีกทีมาโผล่อยู่อุบลราชธานี ชาวบ้านก็เลยเอามาส่งผมไว้ที่ร้านอาหารใหม่ผมจอนนี่แซบณเวลานี้มั้งครับมาเบิ่งสภาพ ของแท้เขา ของแท้เขา ของแท้สายจ๊วด ขึ้นรถ ขึ้นรถไฟสีไปอุดรกลับมามาลงอุบลอ่าเดี๋ยวผมจะไปส่งครับอ่าไปบอลทีมกันเท่าคนไทยนำกันนะครับเนาะอุบลอุดรพี่น้องกันครับสวัสดีครับ